Gets past really nicely. And we haven't had to wait long for the opening goal. It's 1-0.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
If they continue with this tempo.
They'll tell you what to do in life instead
Tremendous! That has been absolutely thundered home.
of everything you know that you could get. Don't let
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับ คลิปนี้นะ ผมก็ไม่ได้มาสอน skill นะครับ ผมจะมาสอน การกดท่าดีใจแล้วกันมีท่าหนึ่งที่แบบ ผมเจอทีไรแล้วผมแบบโคตรหงุดหงิดนะแต่ว่าช่วงหลังๆเริ่มชินแล้วนะครับ มันเป็นท่าที่แบบวิ่งไปแบบเหมือนจะเจ็บอ่ะ ทุกคนน่าจะเคยเจอนะครับ วิ่งไปเหมือนจะเจ็บ แต่ว่าสุดท้ายมันทำท่าแบบหลอกแล้วก็วิ่งดีใจแบบว่าดีใจท่ากวนมากๆเลยนะ คือเอาจริงอ่ะผมไม่รู้ว่ามันกดอะไรนะ จริงๆผมไม่รู้ว่ามันกดอะไร แต่ผมก็ได้ไปหามาแล้ว หามาให้คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะกดตามท่านี้นะ มันเรียกว่าท่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันเรียกว่าท่า fake it คือท่า fake นะ fake ว่าตัวเองเจ็บนะครับ แล้วก็กลับมาดีใจเหมือนเดิม แล้วมันมีคนหนึ่งเคยทำคุโบะเคยทำแต่คุโบะเขาไม่ได้แบบทำท่ากวนเขาทำท่า twerk ใช่ไหมหลังจากแกล้งเจ็บอ่ะนั่นแหละ มันเหมือนกัน นะแกล้งเจ็บเหมือนกัน โดย วิธีการกดนะ วิธีการกดท่านี้มันเป็น เวลาเรายิงเข้าไปเนี่ยเรากด L2 ค้างนะครับ แล้วก็ผลักอนาล็อก3เนี่ย R3 เนี่ยมาทางซ้าย2ครั้งปึ๊กปึ๊กแต่ R2 L2 นี่ต้องค้างไว้ตลอดนะ แล้วก็กด R3 นะครับ มาทางด้านซ้าย2ครั้ง มันก็จะทำท่านี้ <laughs> ลองไปใช้ดู คือ <laughs> ผมคิดว่าท่านี้มันทำให้แบบ ทำให้การเล่นมีสีสันนะ แต่สำหรับคนที่หัวร้อนเวลาเจอท่านี้ ผมบอกเลยว่า แบบว่า เกมนั้นเนี่ยคือแบบแตกมาเลยอะเกมแตกมาเลยนะ จริงๆ แต่ว่าช่วงหลังผมเจอเนี่ยผมไม่ค่อยหงุดหงิดอะผมว่ามันก็โอเคนะ มันเป็นสีสันท่าเนี่ยอ๋อนั่นแหละ มันจะวิ่งกลางแขนก่อนแล้ววิ่งกลางแขนแล้วก็ทำท่าเจ็บ ผมอธิบายผิด คือวิ่งกลางแขนแล้วก็ทำท่าเจ็บ แล้วก็พอเจ็บสักนิดนึงนะครับ แล้ว ก็หายเจ็บแล้วก็มาเต้น <laughs> โคตรฮา ลองเอาไปใช้ดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะ แล้วผมก็จะมา มันก็จะมีมาอัปเดตทั้ง skill แล้วบางคลิปผมก็จะมาอัปเดต การกดท่าดีใจนะ คือผมจะทำเป็นคลิปแยกนะ ผมจะแยกเป็นแบบหนึ่งท่าต่อหนึ่งคลิป ผมไม่ค่อยอยากจะมารวมสักเท่าไหร่ เหตุผลนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เหตุผลเพราะว่า คือผมเคยเป็นอะเวลาไปดูคลิปของคนอื่นแล้วมันแบบมันรวมแล้วผมขี้เกียจรีหานะใช่ไหมถึงแม้ว่าเขาจะแบบ ปักไว้แล้วนะว่านาทีที่เท่าไหร่ แต่ว่ามันหงุดหงิดไงคือบางทีเรา search ชื่อแล้วมันเจอเลยผมก็เลยทำคลิปแยกมาเลยว่า ท่านี้ชื่อนี้กดยังไงเป็นคลิปแยกไปเลยนะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องต้นซีหน่อยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการกดไลค์คลิปนี้นะครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ส่วนคลิปในวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ